สวัสดีครับผมผมพอกับบังโจและกับบังเอครับผม channel เว้ยไอโจแฟนเพจแล้วครับแล้วก็โจยูทูบแล้วครับทุกคนมื้อนี้ครับมาขายเนื้อกันอีกแล้วครับทุกคนสำหรับมื้อนี้เฮามีนี่ครับนี่ เสือช่องเสือช่องโอ้ยเสือช่องหรอกเสือเขียงครับผมนะไปอยากบวชเสือเขียงจังหน่อยหนึงมื้อนี้ครับเนื้อเขาจัดมาสองขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง ขาใหญ่ๆสองขาแล้วก็ตัวของแถมพร้อมคือต่อครับผม นี่แล้วก็มาเบิ่งพื้นที่ครับผม
เดี๋ยวลูกค้าอยากได้หยิบเอาเลย
ทุกมื้อนี้เขาพัฒนาเลยนะครับผักนี่เขามีจัดเต็มเลยเลยครับครบหมดเลยครับ ผักนี่ นะเออแล้วก็ต้นหอมผักซี่มีครบครับผมแตงเติงสิบบาททุกคนถูกๆนี่เครื่องเขาเต็มแล้ว มาทุกคนมาขายของกันครับผมสั่งเอาเนื้อเนื้อเอาเด้อวะ
เอา เนื้อลาบครับสักสองร้อย
อ๋อเนื้อเราไปสองร้อยโอเคจัดไปเนื้อสันอย่างดี เดี๋ยวเลย แล้วเขาแต่งน้อยๆพี่น้องแต่งงามๆ สองร้อยบาทครับ นะฮะเครื่องในตัวที่นี่ ผักกระโดนเออนั่นแหละเออแนวเกียมผักยังดีเลยนะ เอากันกึบแล้ว ทุกลาม
เพื่อเสียขายเลย
สองร้อยสามสิบครับผม
เลาะโค้งอย่างดี
ลาบแลบ สองร้อย มีเลือดมีเพี้ย ดี ก็ผัก สามกรัมเหลือห้าบาท โอเคเสร็จแล้วครับสองร้อยยี่สิบห้าโอเคครับผม นี่ก็เป็นเนื้อเลาะโค้งนะครับผมเนื้อเลาะโค้ง งามเลย นี่ก็เป็นขาครับผม สมมตินี่มีต่อมาหลายครับพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าให้มาโลดมากินมาอยู่น้ำเฮาร้านค้าสิได้ขายดิบขายดีแล้วก็ ขายได้เรื่อยๆครับผมสิได้ต่อไปเรื่อยๆว่าซั่นเพิ่นว่า เหลือสามสิบบาท ได้
ไม่ใช่ เหลือห้าสิบบาทสิ
อ่าเหลือห้าสิบบาทโอเค
เออ
ผมไม่รู้
อืมเหลือห้าสิบบาท
เอา แบกไปเลยทีนี้ของแถมเรา
ไปใส่นู่นไป
ข้างหลังเหรอ
เออใส่ไปเลยจะไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ มามานี่มา มันจะเหม็น
ได้ ไปเดี๋ยวเขาไปส่งออเดอร์พระเจ้าเนี่ยนี่ ขาผมขาหางแล้วก็หูครับผมปากหนามครับชุดนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาท
เอาอะไรมาเอาอะไรมา
เอาเลยไหม
เอาต้มผักไหม นี่แม่หัวจะไปเก็บโจทย์ที่บ่อ ไปทางไหนอ่ะโอ้บอกว่าไม่ไปไปก่อนก่อนไปทางไหนก็ไปพัก
กินคาบเดียว เห็นเนี่ยมันงามๆสันดอกคือทอดไปไงสา
จ้าที่มาที่ได้เนาะ
เนี่ยมันคือจังแดงงาม
เอา เนื้อน้ำร้อยเอ้ยแมน โลนึง
อันโลเท่าไดเนี่ยเสร็จ
เป็นสองร้อยสามสิบครับ
แต่เฮ็ดต้มอยู่บ่โจ
ไอ้จีแมนให้สูงให้เปื่อยอยู่
ต้มอยู่ติ
แมนครับสวยๆจังหน่อยนึงเด้อ
น้อยผมบอกแค่โมงบ่ายโมง
บ่บ่จังหน่อยล่ะสวยหน่อย เอาไว้ออกกล้องอยู่ด้วยนี่
นั่นบอก
มันต้องว่ามาตรฐานเด้อ
บอกที่ละ อันนี้โลนึง เดี๋ยวไปต้มเองมันกั้นใจโก
เออเดี๋ยว
เนี่ยสวยงาม
งามครับลุงไม่ไม่สองเลยเอาเป็นเบอร์เรียนเนาะเอา
อันนี้อันนี้หกสิบอันนั้น
เดี๋ยวเนี่ย เศษแม่ร้อยหนึ่งไปผัดกะเพราแม่เอาเนื้อผัดกะเพราแม่ร้อยสี่สิบ
ร้อยเท่าไรพ่อเท่าไรสามสิบเป็นเท่าไหร่ ห่วย มันอยู่ที่ว่ามาบอกพ่อ เท่าไหร่
พอจะแล้ว
เดี๋ยวเอาเอาเงินมาให้
ไปไปผัดกะเพรากินกับข้าวเจ้า
เดี๋ยวเอาเงินมาให้เดี๋ยวนี้
ได้ครับ
เท่าไหร่ทั้งหมด
สองสามหนึ่งร้อยร้อยอะไร
อันนี้หกอันนี้หกสิบ
สองสามหกสองเก้าสามศูนย์พอดี
โอเค
อืมเอาไปนั่งกำหนึ่ง ขอบคุณครับ
อย่างว่าเขาดอกสามสิบพอดี
อ่า
เดี๋ยวเอาเงินมาให้
เข้าใจเนาะ
นะ
อันนี้เครื่องโลกเพื่อน เครื่องโลก ยี่สิบสาม สองร้อยเก้า ต้มยำครับ ให้แล้วครับเส้นมังไปเฮามังกาโน แม่เมนูเด็ดที่ยังลูกพี่มื้อนี้ให้กิน
เป็นต้มซุปต้มยำหู
อ๋อหูวัว
หูวัวแบบเห็ดเปื่อยเห็ดตุนไปเรียบร้อยแล้ว
หูวัว สูตรใดเนาะพากินหูวัวมื้อนี้
มื้อนี้กินหูมื้อนั้นกินหาง
โอเคโอเคกินทุกส่วนเลยเนาะ
แมน
โอ้จัดเต็มเลยเครื่องต้มยำ อ๋อหั่นใส่หม้อน้อยประเทศใส่หม้อใหญ่ซื่อนี่วะ
แมน
อ๋อเป็นสูตรตัวนี้
ข้ามถือนะ
เออ เอาไป นี่แหละพี่น้องเมื่อนั้นต้มหูไว้ห้องก็ได้เฮ็ดกินฮัลโหลค่ะดิ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับ
จะเป็นกะหรี่ค่ะว้า
โจเบเกอรี่อะไร เขียงเนื้อ
เทเนียค่ะ
โจ Channel
ตอนเทเนียค่ะ
ขุนกระบี่สายลวด
ไม่เหรอ
ใช่ขุนกระบี่สายลวด
เทเทด้วยค่ะ
วันนี้เราจะทำเมนูอะไร
เนื้ออาหารค่ะ
นี่คือเมนูของเราคืออะไร
เนื้อวัวดากค่ะ
นี่หูวัวนะครับวันนี้ เปิดชิมโดยกุ้งกิ่งนะครับ นี่เราจะ ต้ม หูงัวแบบเปื่อยๆกินพามาสองมือแล้ว แค่โยแซ่ตู้ไว้ อืมกรุบๆเลยมาเสียง เสียงหูงัวพี่น้อง เสียงหูงัวหูงัวขั้นไทยมันบ่ลูกพี่ <laughs> บ่แม่น
มันกำลังสลืมสลืออยู่ตอนนี้
เออ
เป็น
มันบ่แม่นหูงัวขั้นไถมันหัวงัวขั้นไถเนี่ย
เป็นสลืมสลือเฮ้ยเฮ้ยเริง
มันบ่ถือของตัว ต้องถือของก่อนวะ
สงสัย
โอ้ อันนี้หูแบบเพชรแบบสะอาดเลยครับร่นแล้วมาต้มดีๆเลย
อันนี้กินได้เลยบ่เนี่ย
อยากกินเลย
ทุกคนลงหม้อแล้ว ไม่น่าจะลงหม้อแล้ว บึ้มแล้ว หอมบึ้มบึ้มแล้วโอ้ เต็มหม้ออันเนี้ยเลยสองหูกับหนึ่งดังพี่น้อง ตัวครับ สองร้อยเก้าสิบผมสิบสามร้อยสิบบาทครับผม มาเด้อพี่น้องโค้งหมอแล้วเด้รายการแล้วครับอือหือ นี่เลย กินโอ้เด่นเนียงเลยพี่น้อง มึงบีใส่รถที่เฮ็ดอีหยังบุญกูลุกเลิกอยู่บุญบ้าคือใส่เสื้อเท่เด้อเพื่อน
นะ
เสื้อคือเท่อีหยังเนี่ยนะโอ๊กยังเนี่ย joe channel ไอ้โจแฟนเพจบ้าเขามีเสื้อเคียงเลย
อันนี้อันนี้ต้องให้กุ๊กกิ้งอ่านให้
เออจริงอ่านจังไหนจริง แค่ยังนี่เมนู
เมนูขึ้นเสือไหมครับมื้อนี้
เออจะร้องบ่
จะร้อนขึ้นเสือไหม
เสียไหม
เขามีแต่ขึ้นบ้านไหม
เออ
ก็เอาบุญเอว
เออมันคือแสงมันคักเด้งๆเลยเนี่ยส่วนไหนมันนี่
นะ
ส่วนไหนของมัน
ผสมมาเสียกันเลยส่วนนี้
อ่า
นี่เศษพริกเสือมาหน่อยนึง
ติดเสือหน่อยนึงวะ วันเสาร์ก็จะเมาเสือไปแล้วครับเสือหายแล้ว
เพราะว่ามีพี่หมองกาโน่เพิ่นว่ากินดิบนะ
อ๋อก็ต้องเอาใจลูกพี่เนี่ยแหละเนาะเออ
ก็ตำบักทั่วเพิ่นยังไปขัวกินก่อนครับ
สายสุกกับสายสุก
คือว่ามื้อนี้คือว่าไปเบิ่งไฟ
บ่ บ่มีแถวนี้
อ๋อ
ไกลโพด
อ๋อ
ก็บ่ไกลดอกอยู่แถวๆอุดร
ก็เลยมาเขียงเนี่ยเนาะ
มาเชียงเนี่ย
อืมไป
ยินว่าเขาเจ้าฉลองเสียไหมเด้
อ๋อสมพ่อแล้วแม่เพิ่นก็
นายอยากได้เสียทีมน้ำเขาแต่นี่
เออเสือบังไฟบ่
อย่าบังไฟสิ
เออเฮ็ดเสือบังไฟ
ก็คือเขาก็หามี มีเสียนุ่ง
แฟนคลับ เออ
เออ
เออฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
จะไปใส่เสียแข้งงูก็บ่ได้
หลายๆเด้อจะได้เสือ
แม่นแม่นแม่นครับผมบ่ได้มีทุนซื้อดอก
เออ ซื้อยังเกาะ
ฮะ
ซื้อยังเกาะ
มองกาโน่น่ะเนาะ
อ๋อบังโน่บังไฟยังเกาะสโลแกนยังเกาะ
โอ้ยซื้อ พม่าในตาเล่าผิวบ่ขาวแต่กับข้าตะเบิงบังไฟเนี่ย
เอาจำนี้ป่ะเพื่อน
อันนี้นะ
โอเคแล้วมั้งแล้วไปผสมบ่
พอ เด้งๆ กรอบๆ
ไปไปไปต้องปรุงแซ่บๆกันนะ มื้อนี้คุณก็บีใส่รวดเฮ็ดสู้กินนะพี่น้อง เมนูเด็ดเบิ่นมื้อนี้ โอ้เนื้อทรงสีแดงดีเนาะเนื้อใหม่ๆเนาะ
เสียดายเสียอีกตอนนึง
ตอนหนึ่งเดียวไว้เฮ็ดหยังเดียว
อันแบบว่าคันพวกพวกนี้เราต้องมีบักพริกหน่วยใส่นำมันสิสร้างสีสันมันสิเฮ็ดให้
เออใส่ไปเลยมั้ง
บักพริกกับ บักนาวมันเข้าไปตัดกันให้ส้มกลิ่นหอมขึ้น
อืม ตัดกันคือไม้คือมีดนี่บ่
คือปวก
คือปวด โอ้ใกล้บ้านนี่เป็นเนี่ยมายืนกลางถนนคนได้เลย เออขายแล้วพี่น้องขายดีขายดีมื้อนี้ครับรสชาติเลยโอ้เนื้อหนอกมันยังเหลือตัวนี้เนื้อหนอกยังเหลือเดี๋ยวพี่น้องเด้อ
มีแถมมีแถม
อ่าเนื้อหนอกใหญ่ๆ ขากันใหญ่ๆเหลืออยู่นี่ นี่
คือเยอะเลย ตอนน้ำที่ห้วยสี ต้นนี้
โอ้พี่จัดเต็มเลยเนาะ นี่มึงนี่จังครับว่าลูกน้องมาเพียบเลย นี่แหละต่อไปต่อไป
ขันว่าขันว่าเขาลูกน้องลองเตะคนเขาเบิ่ง
เออ มาซิมกันนะพี่น้อง โอ้หวานตอนนี้ยังน้อยนี่เนาะ อืม อืม มันเป็นอีหยังอ่ะตั้งซื้อจังไรดีมันออกสมๆกลุ่มๆมึงมึง
เสือสะดุ้งปลาบักนาว
ลองมึงลองมึง
นั่นวะ
มันเป็นยังไง
ลองมึง
สิได้ออกความคิดเห็นน้ำกันนะว่าสิตั้งซื้อเมนูยังดีนะ
นี่ดิ
แมน เพราะมัน นึกบ่ออกเลยมันออกสมๆ มันเหมือนน้ำตกไหมไม่เหมือนเนาะ
เสือบักนาว
อันนี้ถ้าตามหลักเขาเรียกว่าผ้าผ้าเนี่ย
ผ้าบ่
ผ้า
อ๋อผ้าเนี่ยมันรสชาตินี่เหรอ
ปลาเนื้ออีสาน เขาคือปลาเนื้อแบบในเมืองเนี่ยมัน
เรามีตะไคร้
ฉันสงสัยเลย
ต้องใส่อีกกัน เอาอีกกัน
ผ้าเนื้อ
ดูไร
นะ
ไปกินกับเขาเนี่ย
บ่
สงสัยถ้วยมาก
เข้าไป
อืม
ไม่ไม่โน่นก็ ไม่โน่น
เสือสะดุ้งผ้า
เสือสะดุ้งผ้า ผ้าแบบเหมือนหมายถึงมีดบ่ เสือสะดุ้งมีดเหรออิ่มเลยนี่
ไม่ เอาได้บ่ดิ
เอากินบ่ชอบเดือนนะ
โอ้
ชิมโดนเพิ่มไป
ของไทยมันมีอะไร
ผมน้ำเลยมากอยู่
เออนี่ตะไคร้
ครับพี่น้องครับแนะนำเมนูเนี่ย
ปล่อยได้เนาะ
เสือสะดุ้งผ้าเด้อ ดาวคุณพี่สายรวยว่าตั้งซื้อให้เสือสะดุ้งผ้าเลย ครับ ผมดี โอ้มาแล้วมาแล้ว
มันนี่เกือบยี่สิบเมนูแล้วครับจำซื้อมาได้ยังไงเหรอเนี่ย
เออ อร่อยไม่จำจำจำชื่อไม่ได้ อืม อืมติดไปยังไง อ๋อ นี่ครับส่วนที่แซ่บของ งัวอีกส่วนหนึ่ง หูครับผมแล้วก็ปากน้ำจมูกจมูกมันน้ำ ว้าวสุดยอดอุ้ยขออนุญาตแล้วเด้อนี่มาไหม ไม่รอแล้วนะ แล้วจะพิสูจน์ว่ามันเด้งดึงดีบนนะ โคโยตี้เลยเลยนี่กับห่อนปานนี่ อืม หืม มีหวังเงา ใส่พริกป่นยังไงนี่เจ้าเลย
ถูกต้องเลยครับกระรอกบักนาวใส่พริกป่นนะครับ
อ๋อ สุดยอดเลยพี่น้อง ใส่มีหมูเงาพริกป่นเจ้าเลยนี่คือได้แล้วได้นี่
บักนาวมาคนมาเร็ว
เจ้าเลย ไปน้ำหนาไปไกลแล้ว ไข่หอม ลองมั้ง
ลองมั้งเนาะ
กรุบกรุบ
ไม่รู้ผักเชีย
เออมา
คำใหญ่เนาะ
แล้วลงผ่าด้วยถัง ซีด้วยถัง
โอ้ โอ้
ด้วยถังอย่าไปห้อนผมยังไม่ห้อนอยู่เจ้าห้อนเจวะ
ห้อนแล้ว
อีหยังวะลุงน้องกินบ่ห้อนเดียวกันนี่ เสือสลุงผ้าดิอันนี้ก็เป็นต้มยำอะไรเอาคนเฮ็ดอ่ะบอกเมนูเนี่ย เตรียมปากอยู่ดิ
ต้มซุป
ต้มซุปอีกแล้ว
หูวัว
อ๋อ หมูวัว โอเค
อันนั้นซุปนี่ซุปอันนี้ต้มซุป
อันมือนั้นซุปหาง
อ่าอันนี้ต้มซุป
เออมือนี้ต้ม
คล้ายๆเครื่องต้มยำครับซุป
อ๋อ
ร่วมกัน
มือนั้นมันเป็นซุป
ซุปอย่างเดียว
เออ มือนั้นเป็นซุปหางวัว
ครับอันนี้เป็นต้มซุป
มือนี้เป็นต้มซุป
ต้มซุปมันใส่พวก
ไออันเดียวกันเลย
มันนี่เพิ่มมาพวกข่า
อ๋อ
พวกใบบักหูด
อ๋อ
อ่าแล้วก็พวกไอ้กระเทียมพวกพริกทุบ
ครับ
แต่แต่ซุปอย่างเดียวนี่สิบ่ใส่พวกเครื่อง ข่า
คามูนี่
พวกใบ
บีบเลยเพื่อน มังนาวครับเติมมังนาวยังน้อยจิต
คือกันบางทีกับซุปบักเขียซุปหน่อไม้
เออคล้ายๆกันบ่
ก็คล้ายกันนิดนึง เพราะเพราะว่าบักเขียก็ต้องมาต้มก่อนนี่คืออย่างนี้กัน แต่ผิดแต่ว่ามูนี่เขาบ่ได้คั่นนะบ่ได้ตำนะ ซุปแล้ว ถ้าจะให้มันมีเรื่องร่วมร่วมหลายๆอย่างต้องง่ามาใส่คือซุป
โอ้สบายใจเลยตัวนั้น
เอา
เอาว่าเขาว่าขาสัตว์ไงครับเขาเรียกว่าได้ใส่ง่า
แมนจ้างบ่
ครับแต่ง่วงกับพ่อแห้งแล้วก็ใส่ขาสร้างเอาง่ามาใส่
ขาสร้างเอาง่ากับพ่อแห้งกันเลย มาชิมบ่ต้องเป่าเด้อห้ามเป่าเด้อพอดีกันเลย
ไม่เป่ากูกินนี่ก็ได้
อืม สุดยอดเลย โอ้ของแซ่บเลย
บ่แม่น ตัวนี้
โอ้แต่มันก็คืออันซุปคืออันตัวเขาห่อเนี่ยห่อพันไว้
จ้า
บ่ได้เป่าได้หายใจแห้งๆ
หายใจแห้งๆใส่หดจืดๆบ่ โอ้แต่เอ็นมันกรุบๆดีนะ
กรุบๆอีก
อืมหรือว่าแข็งนะมันกรุบๆเลยนะ เมนูนี้ต้องอะไรนะ
แนะนำ
แนะนำนะ นี่ครับเมนู
เอาไปเลย สิบคะแนนสิบคะแนนสิบคะแนน
สิบคะแนนเลยเหรอก็จากเต็มร้อย อืม
นี่ภูเขา แต่ผ่านไปครับลองกินกับเขาผมมันสิแซ่บบ่
แซ่บเลย
ขออนุญาตแล้วนะน้องพี่นะกินข้าวกันเด้อ เอามา
เสียตนสั้นเป็นเสียตนสั้น
งั้นกับซีเมนูเองก่อน
ทำอะไร
แล้วจะลุงผ้า
วันนี้พ่ต้องเป่าครับ
คุยไม่แซ่บเนาะ
ตรงนี้จำยังไง
อืม อืม
เอาไว้ก็คืออะไรกันด้วย
อืมคือ รัดตัวเก่าเขาคือบูใช่ปะ ขอบขาดมาแล้ว
การสงครามโลกเลย
อืม
เอามา
ควันละอูเลยพี่น้องโอ้ย
พี่น้องเคยเห็นในคลิปป่ะครับเนื้อเนื้อต่างประเทศเนี่ยมันสิแสงมันออกเหลืองๆทีนะครับ
ยำเนี่ย
อาทิตย์
อืมของ
คือกันนั่นแหละเอาให้อาจารย์โจน้ำแน่นี่อู้ตักถึกพอดีเลยเนี่ยว่ากิ่วเลยบ่นี่
แสงมันจนเหลือง
บ่เออนี่แหละ
ครับพี่น้องขออยากกินก่อนเดี๋ยวสิขายหน่วยเลยครับ จับจับ ยิ้มคนแรกเลยพี่น้องคนที่สอง เอามองครับมองกาโนโอ้ตาเป็นนากอง ลอยจุงเบย ล้างข้อด้วยน้ำลำไยเพิ่นนะเพิ่น สำหรับต้มนี่ ใส่หนังไปพร้อมกรุบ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 เลยเลย ติดใจกันมัดหมู่บ้านเลยพี่น้องมาอุ่นนดีครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้องบ้านวัดออฟแอมเทศบาลตำบลถาวรนะครับเด้อ มืดแล้วพี่น้องบ้านถาวรมืดแล้วบรรยากาศตอนแรงๆครับผมโอ้มีไฟส่องสว่างถนนด้วย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หลังจากเขากินข้าวอิ่มแล้วผมก็นั่งขายเนื้อต่อไปครับผมขายจนหอดแรงหอดคำหอดมือแล้วตอนนี้ก็เหลือ ที่เห็นนะครับเหลือยุคขาหนึ่งครับผมโอเคกับทีมงานคุณกระบี่สายลวดครับผมวันนี้นามองก็มานั่งเล่นน้ำมัดมือเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเพราะว่า โดนปิดกันมองเห็นครับคนยังไม่เห็นเลยตอนนี้ครับฝากด้วยนะจ๊ะขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย